สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเจิมเทียนรุ่งเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงเจิมเทียนรุ่งเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงพระสุรายและทรงเจิมเทียนรุ่ง ซึ่งทรงพระราชอุทิศไปจุดบูชาพระรัตนตรัยหกพระอาราม ได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม และวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีจิกเมเคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏานกรุงทิมพู ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาท ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวภูฏาน หม่อมฉันเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมืออย่างใกล้ชิด เพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรให้แน่นแฟ้นและพัฒนาความร่วมมืออันยังประโยชน์ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งนอร์เวย์ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งนอร์เวย์ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีฮารัลด์ที่ห้าแห่งนอร์เวย์กรุงออสโล ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญ ทำเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนอร์เวย์ หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระเทพวัชรบัณฑิตวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพวัชรบัณฑิตที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จากพระราชปริยัติกวีเป็นพระเทพวัชรบัณฑิตปริยศาสนกิติโลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดปากน้ำพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปคือพระครูประหลัดพระครูวินัยทรพระครูสังฆรักษ์พระครูสมุและพระครูใบดิกา พระเทพวัชรบัณฑิตมีนามเดิมว่าสมจินวันจันทร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสาม หลังสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ได้บรรพชาที่วัดกวางงอยจังหวัดบุรีรัมย์และอุปสมบทที่วัดปากน้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีพระธรรมธีรราชมหามุนีปัจจุบันคือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุณโญเจ้าวาดวัดปากน้ำเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายานามว่าสัมมาปุญญปัญโยโดยสอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยคจากสำนักเรียนวัดปากน้ำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมทั้งสำเร็จการศึกษาปริญญาศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชามัธยมศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาบาลีและพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยพาราณสีรัฐอุตตรประเทศอินเดีย นอกจากนั้นยังมีผลงานวิจัยงานประพันธ์งานแปลและงานเรียบเรียงมากมายอาทิงานวิจัยเรื่องการศึกษาวิเคราะห์แก่นธรรมจากชาดกและหนังสือเรื่องไตรสิกขากับการพัฒนาชีวิตโดยได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์เสมาธรรมจักรประเภทส่งเสริมการศึกษาพระพุทธศาสนาสาขาการแต่งหนังสือทางพระพุทธศาสนา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำ เลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวง อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมีตำแหน่งทางวิชาการเป็นศาสตราจารย์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา สำหรับลำดับสมณศักดิ์ได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระศรีคัมภีรญาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชปริยัติกวีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวัชรบัณฑิตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสอง ตำบลพรุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตรวจเยี่ยมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสอง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ รวมทั้งรับทราบปัญหาอุปสรรคและความต้องการของครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสอง พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมห้องเรียน นิทรรศการของนักเรียน การแสดงรำมโนรา และได้มอบผ้าห่มกันหนาวแก่ผู้แทนโรงเรียนอีกด้วย ที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ให้แนวทางในการจัดการเรียนการสอน ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จัดการเรียนการสอนใน ห้า รูปแบบได้แก่ หนึ่ง On-site สอง On Air สาม ออนไลน์ สี่ On Demand และ ห้า On Hand ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการสำรวจความพร้อมการเรียนทางไกล การวางแผนการดำเนินงานและประชุมชี้แจงผู้ปกครอง และรับเอกสารการเรียน การเรียนทางไกล การติดตามให้คำแนะนำประจำวันของคุณครู ช่องทางกลุ่มไลน์ การประชุมสรุปการดำเนินงานแต่ละสัปดาห์ และการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ติดตามและให้คำแนะนำ สำหรับปัญหาที่พบส่วนใหญ่ครอบครัวไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ที่เป็นช่องทางการเรียน และผู้ปกครองไม่สามารถดูแลนักเรียนในการเรียนด้วยตนเองทางโรงเรียนแก้ปัญหาโดยการเน้นจัดการเรียนการสอน โดยใช้เอกสารใบงานแบบฝึกหัด รวมทั้งคำแนะนำผ่านทางกลุ่มไลน์ห้องเรียน และการออกเยี่ยมบ้านติดตามการเรียน ปัจจุบันโรงเรียนจัดการศึกษา สาม ระดับได้แก่ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียน สองร้อยห้าสิบแปด คน ปัญหาอุปสรรคของโรงเรียนคือ ขาดแคลนครูในการจัดการเรียนการสอนในระดับก่อนประถมศึกษาขาดสื่อการเรียนรู้และการส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน เช่น เครื่องเล่นสนามชำรุด สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย อุปกรณ์ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่มีไม่เพียงพอ